สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักตองใส่ปูนาดองพี่น้องจ๋ามาเด้อค่ะ ใส่บักเขือขื่นพร้อมตำใส่อันนี้มาเลย ตำเทใส่ถาด ว่าสิอันยกครกมาย่านครกหนักพี่น้องก็เลยใส่ถ้วยมาก่อน ปาด บักเขือขื่นปูนาดองพี่น้อง แกล้มกับนี่แหละค่ะหมูกรอบๆนะคะ หมูกรอบ มาแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
ครับ
ะ
า
กลับมาพบพ้อกับเราสามคนครับ
ในช่อง
แอ๋วชวนกินแซ่บนัวจ้ะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหยังเธอ ตำบักกะต้อง <laughs> ภาษากลางเอิ้นบักกะท้อนนะคะบ้านเฮาเอิ้นบักต้องต้องแรง
กระท้อน ใส่ ปูนาเนาะ
ปูนาดองพี่น้องบักเขือขื่น
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มะเขือขื่นกรอบๆ
เดี๋ยวระบายชั้นดีเลยแหละห้อง
มีหมูกรอบนำจ้ะ เราเห็นหมูกรอบบ่สีเดียวกันเลย
แมนกรอบบ่บุซิมเบิ่งดู
<laughs>
กรอบแบบฟันหลุดหรือเปล่า อันนี้เฮ็ดเองนะปกติอิ๋วสิเฮ็ดให้
กรอบอยู่
พอได้เลยบ่
มา
คือเฮ็ดคืออิ๋วอยู่บางเที่ยเจ้าของกินอันคลิปก่อนหน้านี้แข็งแข็ง
จวดครับ
อืม
ใส่อีปูหลายบ่
ใส่ปูหอมๆ
อืม
ครับ
หอมอยู่
ใส่เนื้อกินเล่นกับแกล้ม
ผักขาพี่น้อง ผักบ่ค่อยหลายปานใดมีส่ำนี่ล่ะ หน่อไม้ผักขาบักเขือ ตำส้มบ่ค่อยเข้ากันกับผักปานใดพี่น้อง
หน่อไม้หวานอยู่หลังบ้านพี่น้องหวานหวาน
หน่อไม้บองหวานจ้ะ
หลาย
ออกดีดี
ไปเก็บหน่อไม้ได้ฮอดเห็ดปวกบ่
สิ้นเดือนแล้วเด้อพี่น้องคะ สำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้จัดโปรส่งฟรีเด้อค่ะ ยังมีแล้วก็ต้อนรับสิ้นเดือนพี่น้องท่านใดที่อยากหน้าใสไร้ฝ้าไร้กระไร้สิวทักเข้ามาสอบถามได้เลยพี่น้อง
นี่แหละแอดมินตอบแชท ถามคนจนวิน <laughs> ไม่หาแนวแก้สวงมื้อนี้ ตำบักตอง ให้มันสวงกัน
คักอีหลีขอความมือ
อืม
ปังแห้ง
มื้อแลงแย่งกันเข้าห้องน้ำมี3ห้องพอดี
พื้นบ่ต้องเขาติ <laughs>
คนละห้องเลย3ห้อง
อืม
น้ำมันหวานแซ่บ
อืม
แกขึ้น
มะเขือก็กรอบกรอบเคี้ยคืน
เนาะ แกขึ้นไปแดงเอามาให้
หวาน
ใส่ได้อยู่ อันนี้บ่ได้มักน้ำส้มสายชูมันบ่มีเบิด ต้มแล้วก็อบเลย
กรอบอยู่
อืม
อืม
ลูกข่อยคือสิมักมากนี่เนาะ
แซ่บคัก
อืม
สามชั้นนี่นี่
อืม อืม
ขาอีปู
บ่ทันเห็นซื่อ
ยังอยู่น่ะเอาไว้ลูกดู
ตำต้องแม่ตำให้ได้พี่น้องแซ่บๆ
อืม ฝีมือคุณแม่
ก่อนจะมากินคลิปกินไปแล้วจานนึง
อืม เข้ากันเนาะ
อากาศก็ร้อนเอาแฮง ย่างเข้าเรือนเที่ยว่ามันตู้อบ อยู่กระท่อมหลังบ้านคันเนี่ย ไผ่หญ้า น้ำคำบักต้องคำนี่ล่ะของแท้
เขาบอกว่ากินเลยกินน้ำมันสิท้องเสีย
อดบ่ได้เนาะ <laughs> อืม
ลองเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดระบบ บ่ดี <laughs> ในร่างกาย จัดตำบักต้องเข้าไปนี่โว้ย
พอได้เนาะไข่ก็รอบที่แล้วอยู่
อืม
รอบก่อนแข็งแฮงกินบ่ได้
อืม กรอบๆอืม
หมูกรอบจริงๆกับหยังก็เข้ากัน
เนาะ
สมอยู่ สมกับหมูกรอบอยู่ลอม
สมกับใหม่ละเดี๋ยวมันอิ๋วบ่มาปิดหม้อให้ ต้มจนเปื่อย
มีท้องอีปูบ่
อืม
อืมนี่แหละแนวมัก
พี่น้องทักมาสอบถามรอมื้ออื่นเงินเดือนออกก็หลาย <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นโอนเงินเดือนออกมื้ออื่นเดี๋ยว
นี่ล่ะขอความมื้ออื่นนี่ล่ะ มื้ออื่นก็คือมื้อนี้ล่ะพี่น้องลงคลิป สิ้นเดือนมีแต่ผู้รอสิ้นเดือน
อยากลองมาโดนละ
อย่าส่องหยังวะ สิเสียเวลาส่อง เอาเวลาส่องมันงามดีกว่า <laughs>
ราคาบ่แพง
พี่น้องที่เพิ่นส่องมาโดนมันก็ เพราะว่าหูแนวนี้ นะ <laughs> ตั้งแต่โดนแล้ว
สั่งแต่โดนแล้วติ เดี๋ยวว่าส่องมาเป็นปี
ก็คือว่าล่ะพี่น้องบางเทื่อมันต้อง ใช้เวลาติระยะยาว
ความงามเนาะบางเทื่อ
อืม
มันก็ครีม
การตัดสินใจก็ยากแหน่เอาอิหยังมาใส่หน้าเจ้าของ บ่ว่าเพิ่นว่าเรา
ราคาถูกคือสินี้
อืม
อืม
ราคาถูกคือสิเซาแต่ราคาแพงปานนี้ยังบ่เซาอยู่เพิ่นว่า
ลางเทื่อทาเทื่อแรกโอ้ยนอนตื่นขึ้นมาหน้าสิเป็นแนวใดเนาะครีมทากลางคืน <laughs> ทาเทื่อแรกคิดอยู่เดะพี่น้อง <laughs> เอาแต่เออย้านแพ้บ่แม่นหยังเดะ
ย้านแพ้
ทานำเมียแต่ทีแรก หลายๆปีแล้วก่อนสิมาขาย ใช้นำเพิ่น
พ่อใหญ่มนต์นี่เลาบ่เคยใช้ครีมยามมื้อคืนเลยแต่ก่อน
ไว้
ทาแต่ยามมื้อเช้า
ใช้แต่แบบ
ไปทำงาน
แต่ยามมื้อเช้าก็คร้านทาอยู่ติ
อิหยังของผู้ชาย <laughs>
ยามมื้อคืนอาบน้ำแล้วก็นอน ล้างหน้า แม่บังคับใช้ลองเบิ่ง
ล้างหน้าปกติเลย บ่ได้ใช้หยัง
แฮ่งผู้ชายเห็นผลเร็วค่ะ บ่ค่อยได้เจอครีม หน้ามันตอบสนองเร็ว
ลูกค้าผู้ชายเราก็หลายเดะล่ะ
หลาย
<laughs> สบู่ก็ใช้ดีแต่ส่วนตัวนี่ใช้แต่สบู่
เนาะ
บ่ได้ใช้โฟมใช้หยังใช้สบู่แล้วก็แล้วเลย
เบิดตัวเราซื้อซะ สบู่บ่ว่าจะล้างหน้าทาเบิดตัวคันบ่ว่าย้านเปลืองพี่น้องค่ะ
ใช้สบู่แล้วก็แล้ว
เออไปบอกพี่น้องใช้สบู่อาบน้ำยังสิว่าโอ๊ยเบิดไวแท้สิว่า
พี่น้องถามอยู่สบู่ใช้ถูโตได้บ่ก็เลยบอกว่าใช้ได้อยู่จ้าคันบ่ย้านเปียงพากันหัวเราะกันแล้วบัดนี้ <laughs>
<laughs> ถ้าเซฟๆแหน่ก็ทาแต่หน้าพี่น้องล้างแต่หน้า
ใช้ได้เบิดตัว
อือฮึบางคนแบ่งใช้พู้นแหล้ว ปาดเอา
เมื่อแต่บางคนแล้วเราเทื่อแรกก็
แบ่งใช้เนาะ
<laughs> แบ่งใช้กันพี่น้อง
หน่อไม้ก็แซ่บดี อือฮึ
เอาไปปลูกข้างพุ่นนำบ่
ในมัน มีอยู่มั้งมันเคยเห็นอยู่ บ่มีเหรอ
หน่อโจด เนาะ
บงหวาน
บ่แน่ใจ
มีอยู่ข้างเถียงนั่นเด้
อ๋อก่อนอะเนาะ
อืม แม่ยังแกงให้กินอยู่มื้อนั้น แกงสุกแหน่บ่สุกแหน่ แม่ว่ากินดิบก็กินได้
กินได้เขาบ่แนะนำ
อืม
มัน
อืมจงว่า
ตัวนั้นมัน
อ้าวกรอบอ้าวชิ้นสุดท้ายแฟนรอจะไป
ยังกินหนังมันไปแล้วจ้ะ
อืม
<laughs> บ่ต้องห่วงดอกกินกับเอื้อยตั่ว
<laughs> อย่าว่า
คันสิทอดแต่หนังก็สิเป็นแคบหมูเนาะ
แม่น
โอ้กินในลงไปคือสิตาเหลือกเนาะ
เพื่อที่มื้ออื่นเนาะใจหน่อยอื่นอยู่เกือบตาย อย่ามามันบานพี่น้องคะ
เหลือคืออื่นนะพี่น้อง <laughs>
แต่ได้หน่อยแต่น้อยๆนี่ผู้ใดเคยอื่นในบักต่องเคยอื่นเที่ยนึงพี่น้องตอนเด็กน้อยๆไหมเกือบมันตายพี่น้องคะใครอยู่หมู่เอาขึ้นได้
ในใหญ่เลยมันคือหวานแท้สิว่าติ คืนก็น่าสิว่า
ชุบดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เกือบบ่รอด
มันได้ไงฮะ
โอ้ เขาทาเป็นเรือ
หวานที่สุด
คักเนาะ
หวานบักตองพัน กินมั้ง บักตองปลาแดง
ว่าอยู่มันเป็นผสม
บักตองปลาแดงแต่บักตองอยู่หน้ายายสิเป็นหน่วยหน่อย
กำลังแซ่บ ในหลังบ้านเราต้องอิหยัง
เห็นอยู่หน่อยนึง
หมากบักใหญ่ บ่รู้ว่าส้มรึหวาน
แซ่บอยู่นะผู้ใดว่าสิกินบ่ได้
อืมแซ่บ
จักผู้ใด
<laughs> ผู้ใดว่า
นี่ก็จานที่สองเลย <laughs> ได้แล้วบัด
เบิดคักเลยนะ เนี่ย
ยังละบัด <laughs> เสียงมอเตอร์
ว่ามันเสียงอึ่งทีแรก
หัว ดังแห้งครับ
ป๊าด
เอาละมั้งค่ะ
มัน
โอ้ สมกับว่าสามสันนี่ดีเนาะ
มันคัก
กินใส่กับข้าวเหนียว
ลึดๆอยู่ อ๋อพี่น้องคะมื้อนี้นะคะถ้ากินบ่สุภาพจังไดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักต้องอย่างละบายพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้
เฮาสามคนขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้า
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องคะ
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นัวลงตัว